ร่างกายถ้ามีการฟิตร่างกายให้แข็งแรงนะคะ สร้างเสริมสุขภาพให้ดี ไม่ว่าจะเป็นลงสนามแข่งหรือสนามรัก ก็คิดว่าชัยชนะรออยู่อย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โห เปรียบเทียบอย่างนี้ก็แข่งรถนะฮะแต่จะทำอย่างไรนะครับให้สภาพเซ็กและก็ความรักนั้นลงตัวได้อย่างเหมาะสมนะครับ
<laughs> ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องมาเช็คสภาพความฟิตของร่างกาย ความคล่องของร่างกายกันก่อนนะครับ กับสูตินรีแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ คุณหมอนิมิตเตชะไกรชนะ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องของรักร่วมสายโลหิตนะคะซึ่งวุ่นวายอยู่พอสมควรนะคะท่านที่เขียนมาถามเนี่ยคิดว่าอาจจะต้องขออนุญาตใช้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
อุปกรณ์ประกอบเหมือนในสภาเลยค่ะ <laughs> นะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจค่ะคำถามก็คือว่า
นี่ ดูชาร์ตครับ
อธิบายจากชาร์ตว่าถ้า A แต่งงานกับ B นะคะ
อ่า
อันนี้แล้วก็มี
พ่อ A แม่ B อ้าว
แม่ B แต่งงานเสร็จมีลูกคือ C กับ D
โอเค
นะคะต่างคนต่างก็ไปมีครอบครัวนะคะปรากฏว่าหลาน H กับ F เกิดมารักกัน
อ๋อ เออ
แล้วก็จะแต่งงานกัน
ครับ
อยากทราบว่า นาย F เนี่ยนะคะกับนางสาว H นะคะ
เออ
สามารถแต่งงานกันได้หรือไม่แล้วถ้าแต่งงานแล้วเกิดมีลูกออกมาเนี่ยจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่ค่ะ
อืม ครับ
จริงๆอยากจะอธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคุณฮาร์ทคุณหมอต้อหรือผมเนี่ย
ครับ
ที่ดูเป็นปกติอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่า
จริงๆเราจะมียีนผิดปกติซึ่งเป็นยีนด้อยอยู่
อยู่ในตัวเรา
อยู่ในตัวเราเนี่ย3 ถึง 5ยีน
ทุกคนจะมีอย่างนี้เสมอ
ค่ะ
มีฮะ
อ๋อ
แต่จากทั้งหมด 30,000 กว่ายีน นะครับทีนี้
อ๋อ
ทำไมเราดูแล้วปกติ
ครับ
นะครับเพราะยีนด้อยเนี่ยมันจะแสดงอาการหรือทำให้เป็นโรคเนี่ยถ้ามันเกิดความเกิดยีนด้อยทั้งสองตัวพอดียีนมันอยู่เป็นคู่
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่
นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยมันเป็นตัวที่ผิดปกติทั้งสองตัวเนี่ยมันแสดงอาการหรือเป็นโรคออกมาที่ส่วนใหญ่ที่เรามีกันเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวเดียวอยู่ข้างเดียว นะครับก็เลยไม่เกิดอาการ
อ๋อ เข้าใจละนะคราวนี้
ทีนี้อย่างนี้คือถ้าสมมติว่าลูกจากพ่อแม่เดียวกัน
ครับ
หรือหลานเนี่ยเกิดพ่อมียีนด้อยอยู่ มันมีโอกาสที่พ่อจะถ่ายทอดไปให้ลูก
อืม
ลูกถ่ายทอดไปให้หลาน
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นถ้ามาแต่งงานกันเองเนี่ยเกิดได้ยีนด้อยทั้งคู่แล้วมาประกบคู่กันเนี่ยก็จะเกิดโรคขึ้นมานะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราไปแต่งงานกับคนอื่น
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ซึ่งเขามียีนด้อยคนละตัว
อ่า
ใน 30,000 กว่าตัวเนี่ย
อ่า ค่ะ
ครับ
โอกาสที่จะมาประกบคู่กันก็น้อย
มันน้อยมากอ๋อแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็มีเหมือนกันแต่จะน้อยมาก
นะครับ ก็มีเหมือนกันครับแต่จะน้อยกว่า
คือโอกาสเสี่ยงน้อยกว่า
ครับถ้าจะให้อธิบายง่ายเข้าเนี่ยก็คงเหมือนกับว่าไอ้พี่น้องที่ไม่ใช่ฝาแฝดเนี่ย
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับ
มีโอกาสที่หน้าตาจะเหมือนกันเด๊ะเลย
อืม
มีใช่ไหมพี่น้องที่ไม่ใช่ฝาแฝด
ใช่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 
ใช่
หรือแม้กระทั่งหลานลูกพี่ลูกน้องก็มีโอกาสที่จะหน้าตาเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จะมีโอกาสที่หน้าตาเหมือนกันมากกว่าคนที่ไม่ใช่พี่น้องกัน
ถูกต้อง
อ่า
แต่คนที่ไม่ใช่พี่น้องกันเราก็เคยเจอที่หน้าเหมือน
ใช่
ไม่
กัน
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะฉะนั้นมันเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
ค่ะทีนี้เขามีคำถามเพิ่มเติมบอกว่าถ้าสมมุติว่า C กับ D เนี่ยเป็นผู้ชายทั้งคู่ก็คือพ่อ A กับแม่ B เนี่ยมีลูกซึ่งเป็นผู้ชายทั้งคู่นะคะแล้วก็ต่างคนก็ต่างไปแต่งงานแน่นอนสองคนนี้ก็ต้องนามสกุลเดียวกันเพราะว่า
มีลูกชาย เออ
พ่อกับพ่อเป็นพี่น้องกันนามสกุลเดียวกันนะคะคำถามก็คือว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเป็นลูกชายซึ่ง มีลูกซึ่งเป็นนามสกุลเดียวกันมาแต่งงานกันเนี่ยผลมันจะแตกต่างจากที่คุณหมออธิบายเมื่อสักครู่ไหมคะ
ชายหญิงไม่ต่างครับ
ไม่ต่างกัน
เพราะการถ่ายทอดตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของเป็นไม่ว่าจะเพศหญิงเพศชายเนี่ยจะถ่ายทอดได้เหมือนกันหมดนะครับ
อ๋อ
ทางการแพทย์ไม่แนะนำการแต่งงานในสายที่เรียกอาจจะเกือบ จะเรียกว่าคือภาษาเราเรียกสายเลือดใกล้ชิดกันใช่ไหมคะถ้าอย่าง
อืม
คือขอแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับว่า
นี้
ครับ
หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นญาติกันเนี่ยอย่าเพิ่งเริ่มสร้างความรักได้ดีที่สุด
อ๋อ
นะครับถ้ารักกันแล้วแต่ยังไม่ถึงกับเหนียวแน่นนักก็ให้คลายจากกันซะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเหนียวแน่นแล้วแยกไม่ได้เนี่ย ถ้าไม่คิดจะมีลูกก็คงไม่เป็นปัญหาใช่ไหมครับ
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่า จะมีลูกเนี่ยก็ต้องยอมรับความเสี่ยงว่ามันมีโอกาสที่จะเกิด
อืม
ลูกซึ่งไม่ปกติเนี่ยมากกว่าคนอื่นเขา
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้มากเยอะๆนะฮะคือส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นโอกาสที่จะมีลูกเป็นปกติ
อืม ครับ
นะครับ